สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ย้อนคำทำนายหมอปลายพรายกระซิบ เตือนทักษิณกลับไทย อันตรายติดคุกปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย้อนคำทำนายพูดผ่านทางรายการไทยรัฐทอล์กเมื่อ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หมอปลายพรายกระซิบ เตือนอดีตนายกทักษิณชินวัตร หลังจากมีกระแสข่าวกลับเมืองไทยในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และมีการเลื่อนเรื่อยมา โดยทุกครั้งที่ท่านอดีตนายกทักษิณบอกจะกลับไทย ไทยรัฐทอล์กถามหมอปลายเสมอว่า ดวงของท่านอดีตนายกจะเป็นอย่างไรหากกลับมาจริงๆ และเป็นไปได้กลับมาดีหรือไม่ดีอย่างไร ย้อนคำทำนายกันอีกครั้ง ท่านโยมพูดทุกครั้งว่าไม่อยากให้กลับ เพราะฉะนั้นจะอยู่ใกล้ๆนี่หรืออยู่ที่ไหน คุณทักษิณเปลี่ยนใจได้นะ ท่านโยมบอกว่าเขาพยายามมากๆ ถ้าเข้ามาก็เข้ามาแบบลับๆก่อน แล้วถึงจะประกาศ แต่ทุกครั้งเตือนว่าให้รักษาชีวิตตัวเองจะดีกว่า จะไม่ปลอดภัย ยอมเสียสัจจะเถอะ บอกจะกลับมา ยี่สิบ ครั้งใช่ไหม มีครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด เถอะ เพื่อชีวิตของตัวเองและครอบครัวจะปลอดภัยกว่า ถ้ารออีก สาม ปีจะกลับมาแบบพิเศษ แต่ถ้ากลับมาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีโอกาสจะติดคุก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตามท่านอดีตนายกทักษิณชินวัตรเดินทางกลับมาประเทศไทยแล้ว และกำลังเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม หมอดูดังเตือนแล้ว ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เปิดดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หมอนิดทวีกุลกิจ หมอดูชื่อดังได้โพสต์ข้อความระบุว่า ทำนายดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐกิจว่าแย่แล้ว แต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมะโรงขอให้ทุกคนเตรียมตัวเตรียมใจกันไว้ให้ดี เพราะเศรษฐกิจจะดิ่งเหวลึกหนักกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียอีก บริษัทโรงงานนักธุรกิจห้างร้านต่างๆจะร้องโอดอวยไปตามๆกัน บริษัทโรงงานบางแห่งถ้าไม่ปิดกิจการก็คงจะต้องลดจำนวนพนักงานลง อาชีพที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด คือร้านทองร้านจิวเวลรี่ และสินค้าฟุ่มเฟือยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธนาคารยังต้องตามยึดรถยึดบ้าน หรือคอนโดกันอีกจำนวนมาก คนจะตกงานกันอีกจำนวนไม่น้อย คนจบใหม่ก็หางานทำยาก เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้รับผลกระทบกับเศรษฐกิจในรอบนี้ และอีก ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่มีฐานะปานกลางก็ยังไม่เดือดร้อน นอกนั้นโคม่าอาการน่าเป็นห่วง เหมือนไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต เงินเฟ้อเงินฝืดจะรุนแรงมากขึ้น ขอให้ระมัดระวังกันให้มากๆ ยิ่งถ้าผู้นำประเทศไปกู้เงินมาแจกชาวบ้านที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ปีขึ้นไป หัวละ หนึ่งหมื่น บาท อนาคตอันใกล้นี้ประเทศไทยน่าเป็นห่วง เกรงว่าหนี้ประเทศจะเพิ่มสูงขึ้น หนี้ครัวเรือนก็จะเพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน เศรษฐกิจจะฟุบยาวไปอย่างน้อย สองถึงสาม ปี รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ประเทศไทยฝากอนาคตไว้กับการท่องเที่ยวเป็นหลักเพราะฉะนั้นเชื่อว่าธุรกิจเกี่ยวกับการท่องเที่ยวยังไปได้ดีกว่าธุรกิจอื่นๆ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ระวังภัยธรรมชาติเช่นแผ่นดินไหว และระมัดระวังในเรื่องของฟืนไฟให้มากด้วย โหรภิญโญผ่าดวงเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระวังประวัติศาสตร์ซ้ำรอย เศรษฐาเสี่ยงถูกเลื่อยขาเก้าอี้ จากการพยากรณ์ดวงเมืองโดยอาศัยดาวหลักที่สำคัญทางโหราศาสตร์ไทย ก็คือดาวพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหูนั้นพบว่าการโคจรของดาวพฤหัสบดีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์ศูนย์ นาฬิกาจะโคจรเดินหน้าอยู่ในราศีเมษ กลุ่มดาวแกะ จากนั้นจะโคจรเดินหน้าไปทางทิศตะวันออกเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจึงจะโคจรยกเข้าสู่ราศีพฤษภ วงเล็บ กลุ่มดาวโค และโคจรเดินหน้าไปจนถึง สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงจะเปลี่ยนวิถีทางการโคจรเป็นถอยหลังไปทางทิศตะวันตกเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงวันสิ้นปี จะโคจรถอยหลังอยู่ในราศีพฤษภจนถึง สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนจะย้ายเข้าราศีมิถุน ในประเด็นที่น่าสนใจ เศรษฐาระวังจะสูญเสียตำแหน่ง อย่างไรก็ตามสรุปเหตุการณ์สำคัญที่น่าจะเกิดขึ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หากดูตามดวงดาวจะอยู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะมีการเปลี่ยนอะไรหลายอย่าง ฉะนั้นอาจจะเกิดการปรับครม.ครั้งสำคัญ หรืออาจจะยิ่งกว่านั้น หากกฎหมายไม่ผ่านสภาก็จะต้องเปลี่ยนตัวผู้นำเปลี่ยนนายก โดยนายกเศรษฐาระวังจะสูญเสียตำแหน่ง ถูกเลื่อยขาเก้าอี้ช่วงพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งอาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่สำคัญ โดยอย่างน้อยก็ต้องมีการปรับครม.ครั้งใหญ่ ส่วนการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงจะเกิดขึ้นในช่วง สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีจุดที่จับตา สอง จุดก็คือ วงรอบของดวงดาว วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด มีลักษณะเกิดจันทรุปราคาที่เคยเกิดขึ้น ในวันยึดอำนาจ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า โดยเฉพาะประวัติศาสตร์อาจจะซ้ำรอยก็ต้องระวัง ซึ่งอาจจะไม่ตรงวันที่ สิบเก้า กันยายน แต่อาจจะเกิดเหลื่อมวันก็เป็นได้ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เปิดคำทำนายโหรวาริน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟังแล้วขนลุกทุกเรื่อง จับตาการเมืองช่วงเมษายน ที่ข่วงพระเจ้าล้านนา ตำบลดอนแก้ว อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ นายวารินบัววิรัตเลิศ หรือโหรวาริน โหรชื่อดังเจ้าของฉายาโหรคมช ประธานมูลนิธิ อาจารย์วาริน บัววิรัตเลิศ และประธานมูลนิธิ ข่วงพระเจ้าล้านนานำนิมนต์พระสงฆ์ประกอบพิธี ทำบุญและไถ่ชีวิตโคกระบือ เนื่องในวันกองทัพไทย และปฐมฤกษ์เปิดสถานที่ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นเมืองล้านนา ในพื้นที่ของข่วงพระเจ้าล้านนา ทั้งนี้คำทำนายของโหรวารินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีดังนี้ครับ ภายหลังจากที่เสร็จพิธีต่างๆแล้ว เมื่อสอบถามถึงสถานการณ์และเหตุการณ์บ้านเมืองของประเทศไทยนั้น ทางโหรวารินเปิดเผยว่า เบื้องต้นยังคงยืนยันตามนิมิตที่ตัวเองได้เคยบอกไว้ ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาว่า เมื่อย่างเข้าสู่ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้ว หลายสิ่งหลายอย่างจะดีขึ้นตามลำดับไป สู่ยุคศิวิไล เพียงแต่ว่าให้ต้องระมัดระวังกันอย่างมากในเรื่องของภัยธรรมชาติและภัยสงคราม โดยในส่วนของภัยธรรมชาติมีสัญญาณปรากฏให้เห็นบ้างแล้ว และภาคใต้ถือว่า น่าเป็นห่วงที่สุด นอกจากนี้จะมีภัยแล้งด้วย แต่ไม่รุนแรง และเป็นไปตามฤดูกาล ขณะที่ภัยสงครามนั้นเริ่มก่อตัวแล้วในตะวันออกกลาง และอาจจะขยายวงกว้างไปยังยุโรป คำทำนายเรื่องของการเมืองจับตาเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้นำที่แท้จริงจะปรากฏ สำหรับการเมืองนั้น โหรวารินระบุว่าผู้นำประเทศและรัฐบาลในปัจจุบันนั้น แม้จะทำดีอยู่แล้ว แต่ยังไม่ดีที่สุด และยังไม่ใช่ผู้นำประเทศตัวจริง ที่จะนำพาประเทศไทยไปสู่ยุคศิวิไล โดยมองเห็นว่าหลังจากเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นไปนั้น ผู้นำที่แท้จริงที่มีหน้าที่ทำเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำพร้อมกับคณะผู้บริหารใหม่ ซึ่งในการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนั้น จะเป็นไปด้วยความยินยอมพร้อมใจร่วมกันของทุกฝ่าย และปราศจากความขัดแย้งหรือความรุนแรง เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติเป็นสำคัญ ทั้งนี้ยังไม่ขอระบุว่าผู้นำตัวจริงที่ว่านี้เป็นผู้ใด บอกได้เพียงแต่ว่าเป็นผู้ชาย เวลานี้อยู่ในประเทศไทย และคนที่เห็นหน้าค่าตากันอยู่แล้ว